ผมเฉลิมชัยเฟื่องคอนสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ <coughs> ในมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งตามมาตรา หกสิบเก้า วงเล็บเจ็ดลงมาเนี่ยคือระดับ รอง ผู้บังคับการตำรวจลงมานะครับ ผมผมขออนุญาตแก้ไข ในวรรค ที่สามนะครับ คือวรรคที่สามเนี่ย การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งตามมาตรา หกสิบเก้า วงเล็บสิบเอ็ดเนี่ยไอ้วงเล็บสิบเอ็ดเนี่ย ระดับรองสารวัตร โดยเฉพาะการแต่งตั้งภายในกองบัญชาการ ในสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เขาบอกให้ผู้บัญชาการเป็นผู้มีอำนาจแต่งตั้ง ทีนี้ผู้บัญชาการเนี่ย จะมีอำนาจแต่งตั้งเฉพาะรองสารวัตร แต่พอไปดูผู้บัญชาการ ในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเนี่ยเขามีอำนาจแต่งตั้ง ถึงระดับ รองผู้บังคับการนะครับผมก็เลยเพิ่ม เปลี่ยนจาก วงเล็บสิบเอ็ดเป็นวงเล็บเก้านะครับ ให้ ผู้บัญชาการ ใน สำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีอำนาจแต่งตั้งรองผู้กำกับนะครับวงเล็บเก้า ในส่วนของวรรคที่สี่เนี่ย การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่ง ตามมาตรา หกสิบเก้า วงเล็บเจ็ด คือระดับรองผู้บังคับการลงมา ไม่สูงกว่าตำแหน่งเดิม ระหว่างส่วนราชการตามมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสอง นะครับให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการที่เกี่ยวข้องทำความตกลงกัน แล้วให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้บัญชาการที่ประสงค์จะแต่งตั้ง ข้าราชการตำรวจผู้นั้นเป็นผู้สั่งแต่งตั้ง สำหรับการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระหว่างกองบัญชาการ คือเรามีกองบัญชาการเก้าแห่งนะครับ กองบัญชาการ ที่ไม่ได้สังกัดสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ผู้บัญชาการที่เกี่ยวข้องทำความตกลงกันแล้วให้ผู้บัญชาการที่ประสงค์จะแต่งตั้งข้าราชการตำรวจผู้นั้น เป็นผู้สั่งแต่งตั้ง ผมเพิ่มถ้อยคำว่า ทั้งนี้ การแต่งตั้งกรณีดังกล่าวให้กระทำได้เฉพาะเมื่อเป็นไปตามความสมัครใจ หรือดำรงตำแหน่งนั้นมาเกินสี่ปีแล้ว ทำไมเพิ่มทำไมครับ ผมยกตัวอย่าง กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเชียงใหม่เนี่ย มีหลายจังหวัดแม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนพะเยาน่านอะไรพวกนี้นะครับอยู่ในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า ส่วนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยอยู่ภาคตะวันออก ถ้าเขาต้องการที่จะรับ นะ โอนกันเนี่ยทั้งสองกองบัญชาการนี่ก็ตกลงกัน ถ้าจะเอาพันผู้กำกับแม่ฮ่องสอน มาเป็นผู้กำกับเมืองพัทยา ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองก็ต้องเป็นผู้ออกคำสั่ง นะครับ ปกติเนี่ย ไม่ต้องสมัครใจหรืออยู่ไม่เกินสี่ปีเนี่ยอยู่เดือนสองเดือนเนี่ย ถ้าผู้บัญชาการภาคสองเขาเพิ่งย้ายมาเขาจะเอาลูกน้องเข้ามาเนี่ย เขาตกลงกันเขาก็เอามาได้ นะครับ บางทีนี่จากผู้กำกับเมืองพัทยาก็ไปเป็นผู้กำกับเหมือนกันนะแต่เป็นเป็นผู้กำกับอำนวยการอยู่แม่ฮ่องสอน ผมจึงเสนอถ้อยคำว่า ทั้งนี้การแต่งตั้งกรณีดังกล่าว ให้กระทำได้เฉพาะเมื่อเป็นไปตามความสมัครใจ หรือดำรงตำแหน่งตำแหน่งนั้นมาเกินสี่ปีแล้วครับระหว่างกองบัญชาการ เพื่อ ให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ย ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน ไม่อย่างนั้น เมื่อผู้บัญชาการตำรวจภูธร ภาค ที่ไปอยู่ในภาคที่มีผลประโยชน์ก็ต้องเอาลูกน้องตัวเองไป คนที่อยู่ก่อนนั้นก็ถูกย้าย โดยที่ ไม่รู้ว่าถูกย้ายเพราะเหตุใดนะครับ อันนี้ผมก็เลยคิดว่า น่าจะต้องมีถ้อยคำอย่างเงี้ยใส่เข้าไปนะครับเพื่อเป็นหลักประกัน ความยุติธรรมในการแต่งตั้งและโยกย้าย ข้าราชการตำรวจครับขอบคุณมากครับ